จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เรามาช่วยกันทำให้กรุงเทพเป็นมหานครปลอดบุหรี่สสสแท็กทีมกทมภาคีเครือข่าย ถอดบทเรียนความสำเร็จการบังคับใช้กฎหมายเมืองอิโลอิโลประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นเมืองต้นแบบที่ได้รับรางวัลอาเซียน Smoke Free Award 2024 เพื่อยกระดับการสร้างสิ่งแวดล้อมปลอดควัน และร่วมกันผลักดันบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
ครับสสสนะครับยินดีร่วมมือกับกทมนะครับในการที่จะขับเคลื่อนให้กรุงเทพเป็นมหานครปลอดบุหรี่ครับทั้งเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งจะทำงานร่วมกันในการสนับสนุนเรื่องวิชาการนะครับและก็เครื่องมือต่างๆ ในการทำให้เกิดการรับรู้และปกป้องเรื่องของควันบุหรี่มือสองที่ไม่ให้ไปกระทบกับบุคคลต่างๆนะครับ ให้เมืองไทยเป็นเมืองไทยปลอดบุหรี่ครับ
มาร่วมกันทำให้ทุกคนหายใจอย่างปลอดภัย ในอากาศบริสุทธิ์ได้ง่ายๆ แค่เคารพสิทธิ์และไม่สูบบุหรี่ในที่ห้ามสูบกันนะคะ